สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผม ช่อง Trang Channel นะครับ สำหรับวันนี้กับผมจะมาแนะนำการยืมเงินของ ค่าย AIS วันทูคอล นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และการยืมเงินของค่าย AIS นะครับก็สามารถ ยืมเงินได้อยู่นะครับ แต่จะลดเหลือให้ยืมได้ครั้งละ ยี่สิบ บาทนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องมาดูเงื่อนไขของการยืมเงินของค่าย AIS กันก่อนนะครับ ก็คือหนึ่งโทรศัพท์ จะต้องมียอดใช้งานโทรออกมากกว่า สี่สิบ บาทขึ้นไปนะครับ เป็นระยะเวลาติดต่อกันมากกว่า สาม เดือน และสองจะต้องเปิดใช้งานเบอร์ในเครือข่าย AIS วันทูคอล มาแล้วมากกว่า สี่ เดือนนะครับ สาม จะต้องมียอดเงินเหลือสิ้นเดือนที่ผ่านมาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ บาท และสี่ ปัจจุบันเบอร์มือถือ จะต้องใช้งานได้อยู่นะครับ โดยยังไม่ถูกตัดสัญญาณแต่อย่างใดนะครับ ก็ง่ายๆนะครับขั้นแรกก็ต้อง กดเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับ โดยกด ดอกจัน หกหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยม แล้วกดตัวออกนะครับ เพื่อเช็คสิทธิ์การยืมเงินของค่าย AIS นะครับ และอยากได้รับข้อความยืนยันว่า สามารถใช้สิทธิ์ยืมเงินของค่าย AIS ได้นะครับ ก็ให้กดดอกจัน หกหนึ่งหนึ่ง ดอกจัน หนึ่งสี่เหลี่ยม แล้วกดตัวออกนะครับ ก็จะมียอดเงินเข้ามา ยี่สิบ บาทนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้กดดอกจัน หก หนึ่งหนึ่ง ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะมียอดเงินเข้ามา ยี่สิบ บาทนะครับ แต่ก็จะมีค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทก็ประมาณ สอง บาทนะครับ ก็ลองกด สมัครดูนะครับ หรือไม่ก็ ติดต่อ AIS Call Center นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ได้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ